กราบสวัสดีท่านผู้ชมชาวไทยทุกท่านกันด้วยนะครับผมแล้ววันนี้กระผม KOPPOKTvT โอเคเดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการดาวน์โหลดเกมกาเกาคุกกี้รันนะครับผมใน Play Store แบบง่ายๆเลยถามว่าอ่า iOS เป็นยังไง iOS น่าจะโหลดได้เลยนะครับผมสำหรับกาเกาคุกกี้รันแต่ในเซิร์ฟไทยเอ่อของทาง Play Store เนี่ยไม่สามารถโหลดได้นะครับฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนโหลดกันนะครับผมไม่ไม่ใช่โหลดได้เฉพาะเกมกาเกาคุกกี้รันนะครับผมเกมอื่นๆทั้งเซิร์ฟอเมริกาเซิร์ฟ นู่นนี่นั่นทั่วทั่วโลกนะครับผมสามารถโหลดได้ทุกแอปนะครับเฉพาะอันที่ฟรีนะครับโอเคไม่อันนี้ไม่ใช่เป็นการโกงนะครับผมมันเป็นการเปลี่ยน วี พี เอ็น นะครับพิมพ์ไปว่า วี พี เอ็น ครับผมปึ๊บ มันจะเป็นรูปนี่ครับผมนี่เป็นรูป Open วี พี เอ็น นี่ครับรูปเอ่อคล้ายๆกับอะไรอะคุกกี้ขนมนะครับผมก็โหลดไปหนึ่งจึ๊กครับนี่ แล้วก็มันจะมีอีกอันนึงครับผมมันมันต้องโหลดสองอันนะครับเพื่อนๆมันเรียกว่า easy easy ครับเขียนแบบนี้ วี พี เอ็น นี่ Easy วี พี เอ็น ซึ่งมันจะมีสองอันนี้ครับ Easy O วี พี เอ็น ครับผมพิมพ์ไปว่า O วี พี เอ็น ครับอันนี้คือเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะครับเขาไม่ได้จ่ายนะจ๊ะ เราก็ อ่าหลังจากที่โหลดมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็กดออกอันดับแรกนะครับผมเมื่อเราโหลดเสร็จแล้วนะครับผมให้เข้ามาที่ Easy V O ทรี O ทรี Easy O วี พี เอ็น นะครับผมแล้วก็ให้ทำการยอมรับนะครับผมมันจะให้อ่าอนุญาตอะไรสักอย่างนะครับผม เราก็ทำการยอมรับไปแล้วก็มันจะมาในหน้านี้กด refresh ไปหนึ่งรอบนะครับผมอ่า refresh เพราะว่าให้มันแบบว่าหาเส้นทางที่ ping น้อยที่สุดหรือว่าดาวน์โหลดเร็วที่สุดนะครับผมโอเคหลังจากที่เสร็จแล้วนะครับผมเราเราก็ลองเลือก ping สักน้อยๆนะครับผมนี่เก้าร้อยกากานี่ครับเก้าร้อยเก้าสิบห้าเนี่ยอ่ะนี่ผมจะใช้เซิร์ฟเกาหลีใต้นะครับปึ๊บ import to O V P N profile โอเค นี่ครับผมพอเปิดมาในหน้านี้แล้วก็นี่เอ่อ connect after import นะครับผมกดตรงนี้แล้วก็ add ไปเลยนะครับผมแล้วก็กดตกลง ปึ๊บมันก็จะทำการเปิดให้นะครับผมหลังจากที่เปิดปุ่มเขียวๆแล้วมันเขียนว่า connected นะครับ แสดงว่าเสร็จพิธีรีตองของเราก็คือเป็นการเปลี่ยน วี พี เอ็น นั่นเองนะครับผมโอเคจากนั้นนะครับให้เราเข้าไปที่ Play Store นะครับผมซึ่ง Play Store เราต้องสมัคร Account ใหม่นะครับผมแต่ผมมีสอง Account อยู่แล้วฉะนั้นก็ทำการสลับ Account เพียงแค่ทำการสลับ Account ของทางเอ่อ Google Play Store นะครับผมก็สามารถใช้ได้เลยเดี๋ยวผมจะลองสลับ Account ให้ดูนะครับผมโอเคนี่ผมผมอาจจะเซ็นเซอร์หน่อยนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวป้องกันความปลอดภัยนะครับผมโอเค นี่ครับผมเมื่อเราทำการสลับ Account แล้วนะครับผมมันก็สังเกตดูดีๆนะครับผมมันจะมีเริ่มมีภาษาเกาหลีเพิ่มเข้ามาครับผมอันนี้ไม่ต้องตกใจนะครับผมแล้วก็สกุลเงินนะครับผมก็จะเปลี่ยนเป็นของเกาหลีแล้วนะครับเนี่ยอันที่เสียเงินอ่ะมันก็จะเปลี่ยนเป็นสกุลเงินของเงินวอนใช่ไหมเออเงินวอนนะครับผมจากนั้นนะครับผมพอเข้ามาหน้านี้เสร็จแล้วนะครับผมคือพอทำนู่นนี่นั่นตามที่ผมบอกเสร็จแล้ว ก็พิมพ์มาว่ากาเกานะครับผมกาเกาคุกกี้รันนะครับนี่ครับกาเกาคุกกี้รันปุ๊บ นี่ครับผม เจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับใครที่สงสัยนะครับ อย่าไปโหลดตามเว็บนะครับผมเพราะว่ามันมีมัลแวร์ซึ่งจะทำให้เครื่องเราช้าหรือเขาอาจจะดักเอาข้อมูลเราได้นะโหลดของแท้ดีกว่าเออปลอดภัยนะครับผมนี่ครับผมหลังจากที่กดติดตั้งยอมรับไปครับอ่าคือกาตัวแอปกาเกานะครับตัวแอปตัวนี้เดี๋ยวแป๊บนึงกาไม่จำเป็นต้องโหลดเซิร์ฟนอกนะครับผมโหลดเซิร์ฟไทยก็ได้นะครับตัวนี้นะครับโหลดเซิร์ฟไทยก็ได้แล้วก็เอ่อไม่รู้ว่าสามารถใช้ Facebook Login ได้หรือเปล่านะครับผมแต่น่าจะใช้อีเมลแหละส่วนใหญ่นะครับโอเคสำหรับใครที่อยากจะ add ไอ ดี กาเกาเพื่อมาเล่นคุกกี้รันด้วยกันก็สามารถ add ได้นะครับผมที่เดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ที่ top comment นะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวผมจะลองล็อกอินให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับผมว่า สามารถเล่นได้จริงหรือเปล่าหรือว่าแค่หลอกเด็กนะครับผมอ่าคอยดูเลยนะครับผมเพื่อนๆก็มันต้องแบบทำการยอมรับก่อนนะครับผมแล้วก็เขาเรียกว่าไงเนี่ยต้องมันต้องโหลด ข้อมูลก่อนนะครับอย่าลืมเข้ากลุ่ม Facebook Fanpage นะครับผมแล้วก็ไปกดถูกใจ Facebook Fanpage เพราะว่าเวลาเรา stream เวลานู่นนี่นั่นนะครับเพื่อนๆจะได้เห็นก่อนใครเลย โอเคครับผมเพื่อนๆเดี๋ยวแป๊บนึงขอลดเสียงก่อน โอเคโอ้โหเสียงโคตรดังเอานี่ครับผมก็ทำการเข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็โอ้โหคือบอกว่าแจ่มแมวไว้ครับคือหลังๆมานี่ผมไม่ค่อยได้เล่นเลยนะครับผมโอเค ก็ประมาณนี้แหละครับโอ้โหเวลเก้าสิบเจ็ดแล้วนะครับโอเค เดี๋ยว ในภายภาคหน้าผมจะมีคลิปอะไรก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมอย่าลืมติดตามนะครับผมหรือกด subscribe ช่องของผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปกันเลยจ้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับบ๊ายบาย